الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله. الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات، وجعلها بعد الإيمان أفضل العبادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأفضل المخلوقات. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. الحمد لله، الحمد لله. ก่อนอื่นก็ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา <coughs> ได้ส่งให้กับผมและพี่น้องเรา มัสยิดอะฮลี ยุมอาตบ้านทะเล เกาะกลางแห่งนี้ ที่มีสุขภาพแข็งแรง ที่เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มาทำการละหมาดยุมอาตวันศุกร์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้มีอีมาน ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับ เขาก็พยายามนะครับ ขวนขวายเก็บเกี่ยวอิบาดาตของตัวเอง โดยที่จะไม่ให้พลาดเป็นอันขาด ชีวิตครั้งหนึ่งที่เกิดมาแล้ว และไม่สามารถที่จะเกิดใหม่แล้วหลังจากตายไป ถึงวันนี้นั้น เราเป็นมุสลิม ที่เรามายังวันศุกร์นะครับ เราอีมาน เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าเราไม่มีอีมานนะอีมานแปลว่าศรัทธา นะครับนะถ้าเราไม่เชื่อว่าความตายมีจริงหลังจากโลกความตายนั้นเราก็จะมีการรับผลบุญ นะครับจะถูกลงโทษเรา <coughs> นะครับถ้าเราไม่มีความเชื่อเหล่านี้ เราไม่มายังวันศุกร์หรอกพี่น้องเอ้ย เราไม่มาหรอก นะครับ มาทำไมมาให้เสียเวลาใส่ละ ทำงานดีว่า ตั้งแต่ดีบซ่องเขิงจนกระทั่งถึงตีหนึ่งเหลือกี่ชั่วโมงแล้วได้เท่าไรแล้วเบียร์ เสบียง ที่จะเอาเก็บเกี่ยว ทำมาหากินมาหนังฟังโคตบามายังวันศุกร์เรามันได้อะไรแล้วนี่แหละคนก็เชื่อ ถ้าคนเชื่อนี่พี่น้องครับ คนอีมานพี่น้องครับ เขายอมมาเพราะว่าเขาเห็นว่าโลกอาคิเราะห์ ในกูโบนั้นเขาต้องตายแล้ว เนี่ยมุสลิมที่สมบูรณ์แบบ เขาจะมีความคิด นะครับน่ามีความการเตรียมพร้อมชีวิตตัวเองเพื่อหลังความตาย พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเกิดมานี่ เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบ และอยู่ในศาสนาที่แท้กัน ไม่ใช่จอมปลอม ของแท้ของจริง นะครับโดยเหตุนี้แหละเราต้องรักษา ชื่อเสียงคำว่าอิสลาม ชื่อของเรา นะครับน่า ให้ได้ นะครับอย่าให้มีแต่ชื่ออย่างเดียวแต่ว่านั้นเลย พฤติกรรมผลการปฏิบัติ มายังหาเวลา ไม่เคยเห็นเลยสุเรา มายังวันศุกร์ นะครับน่าบางที่มาบ้างไม่มาบ้างพี่น้องจำไม่ดีนะแต่ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครเทขาดละหมาด สามศุกร์ติดต่อกัน คนนี้นั้นจะถูกบันทึกไว้ นะครับเขาเป็นคนมุนาฟิก นะครับน่า คนนี้นั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโกรธเกลียดอย่างยิ่ง นะครับมายังหาเวลานะไม่ต้องเร่งถึงแล้ว นะของสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราทุกคนเกิดมาอยู่ในศาสนาอิสลามศาสนาที่เที่ยงแท้ เรามาสังเกตการว่าอิสลามนี่มันแท้ผือวะ นะครับมันจริงผือวะ นะครับทำไมเราเกิดมาเป็นอิสลามเราอยู่ในของแท้เลยเรารักษาไม่ได้ พี่น้องเรามาแล้ว สิ่งที่ทำให้เราเห็นกับสองตาหัว คือ นะครับ พี่น้องลองสังเกตการแลน้ำในโลกดุนยานี้ทั้งหมด นะครับที่น้องที่กำลังเห็นอยู่นี่ นะครับน้ำที่บารากาตน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์น้ำที่ว่ามีนะครับหน้าโยได้ท่าวอนไม่เคยแห้ง นะครับไม่เคยแห้งแรงเลยคือน้ำซัมซัม นะพอเราถามว่าเอ๊ะน้ำซัมซัมนี่มันอยู่ในประเทศอะไร ถามบรรดาเด็กทั้งหลาย ลูกเรา ต้องอยู่ในประเทศซาอุถามว่าประเทศซาอุนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ของน้ำซัมซัมอยู่ที่มักกะหน้าบัยตุลลอฮ์ หานั้นเลย นะครับถามเลยที่ น้ำซัมซัมนี้เนี่ยเป็นน้ำที่มาตั้งแต่ยุคของท่านนบีอิบรอฮีมลงมาจากทางยุคของนบีอิสมาเอลมาถึงยุคปัจจุบันนี้ต้นคิดแรกมันกี่ล้านล้านปีแล้ว นะครับมันกี่ร้อยปีแล้ว นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาไว้เห็นได้ชัดเจนว่าน้ำซัมซัมนี่นะเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำที่ว่าบารักาตไม่เคยแล้งเลยเนี่ย นี่คือจุดที่จะบอกว่าเราเกิดมาอยู่ในศาสนาอิสลามศาสนาที่เที่ยงแท้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับนะ แต่เรามาเล่นในโลกดุนยานี่น้ำในโลกดุนยานี่ นะครับนะ พอยามแล้งมันก็ต้องแห้งแหละแต่ทำไมน้ำซัมซัมมันไม่แห้งอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่บารักาตโดยสถานที่เขาทำอิบาดัต หาเนี่ย เห็นได้ชัดเจนว่าเราเกิดมาอยู่ในศาสนาอิสลามศาสนาที่เที่ยงแท้นะครับนะและอีกอย่างหนึ่งท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยแหลงไว้คำพูดของท่านนบีไม่เคยแหลงขี้หก นะครับไม่เคยแหลงโกหกนบีแหลงจริงเสมอ ซึ่งไม่ว่าเป็นคำพูดที่ล้อเล่นก็เป็นเรื่องจริง นะครับ ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดเป็นผู้นะครับหน้าผู้ชายคนหนึ่งเท นะครับอ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นแต่ทำไมท่านรู้ถึง นะครับเบื้องลึกของสิ่งหนึ่งสิ่งใดและรู้ถึงของที่อนาคตข้างหน้า นะครับนะ ท่านเคยแหลงไว้ว่า นบีบอกว่า นะครับนะ ในตัวของ นะครับม้านั้นหรือว่าสุนัขที่เราแหลงว่าม้าหรือสุนัข นะครับในน้ำลายของม้านั้นท่านศาสดาบอกว่ามันมีเชื้อโรคอยู่ หานี่ มีเชื้อโรคอยู่ ในเมื่อสู้เจ้าทกมาเลียแล้วนั้น ให้ล้างกับน้ำ ให้ล้างกับน้ำปนดินไม่ใช่ล้างกับน้ำเฉยๆนี่ไม่ซ้อนั่น พี่น้องครับ ท่านศาสดาสั่งว่าให้น้ำกับล้างที่ปนดินนะครับพออะไรอ่ะมันจะมากำจับเชื้อโรคนั้นนะครับหน้าให้หมดนะครับนี่คือการหลักการแบบอิสลาม นะครับในเมื่อเราทกสุนัขทกมาแล้วเราใช้น้ำธรรมดามาล้างนี้ไม่ซอ ผ้าของเตินมายังนั้นใช้ไม่ได้อยู่ในนายิส บ้านของเตินนั้นผ้านะครับน้ำลายที่เป็นสุนัขเลียนั้นไปอยู่ในบ้านนั้นอยู่ในนายิสถือว่าไม่ซอที่มาเลียหน้าแข็งของเตินเตินจะต้องล้างกับน้ำดินน้ำที่ปนดินนะครับเท่านั้น นะครับ7 ครั้ง ศาสดาสั่งไว้นี่ทำไมครับ ท่านบอกเลยว่าในตัวของน้ำลายหมานั้นมีเชื้อโรค นี่นบีไม่เคยเห็นกับกล้องกับโทรทัศน์ไม่เคย จ้องเลย นะครับนะถึงเราสังเกตการณ์เลยเรื่องจริงไหม นะครับ เวลา เรานะครับนะสัตว์ตัวนึงแต่ได้แต่เสียชีวิตแต่ตายนั้นเหม็นสาบ เราเอาไปฝังในดินนั้น มันกลบดินแล้วก็มันก็ดูด เขาเรียกว่ามันดูดความเหม็นสาบนั้นได้หมดเลย นี่บ่งบอกว่าดินนั้นมันเป็นแร่ธาตุที่ดูดนะครับ ความสกปรกของเหม็นสาบได้ดีที่สุด บ่งบอกว่าถ้าศาสดาแหลงว่าในนี้นั้นเป็นเรื่องจริง จนถึงยุคปัจจุบัน นี่เราไปแลในโลกโซเชียล ใน YouTube หรือว่าในเฟซก็ตามนะครับ นะ เขาเคยทดลองในเรื่องราวของน้ำลายของหมาสุนัข นะครับ เขาก็เลยเอาฝอยนะครับ นะ กระเบื้องนี่ที่ว่าเขาไปแลในจอโทรทัศน์ นะครับ ที่ก็จ้องเลยว่าเลือด นะ เลือดเรากรุ๊ปอะไรนะ เรามีโรคอะไรนะ หานั้นเลย นะครับ ให้หมานี่เลีย เลีย เลียถึงปั๊บ เขาเอาผ้าไปส่องเลย ปรากฏว่า ในตัวน้ำลายของหมาพี่น้องเอ้ย มีเชื้อโรคอยู่วิ่งอยู่มากมาย เป็นความจริง นี่ศาสดาแหลงไว้ ท่านไม่เคยเห็น มาจากไหนกะวายู วายูจากอัลลอฮฺตะอาลา เนี่ย เราเกิดมาเป็นมุสลิม เป็นมุสลิมที่แท้จริง นะครับ มีผู้นำที่พยายามคอยนำเราถึงศาสดา ให้เราอยู่ในทางที่แท้จริง ที่ดีที่สุด นะครับ ที่ท่านแหลงมาบัดนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ ปรากฏว่าไปเห็นมีเชื้อโรคเต็มมา พอหลังจากนั้นก็ เขาลองในอีกทีเลยว่า เห็นศาสดาบอกว่าให้ล้างกับน้ำดิน เชื้อโรคนี่มันจะตายหมดนะครับ มันจะเสียหมด เขาก็เลยไปเอาน้ำนะครับ บนดินนะครับ น้ำมาหยอดแล มาล้างแลนะครับ บนฝอยที่ว่าน้ำลายหมาที่เลียบ่ได้เห็นเป็นเชื้อโรคนะ เขามาส่องแลรอบที่สอง ไปส่องอะ ปรากฏว่าเชื้อโรคนั้นดิ้นทรมานตายแข็งหมดเลย หานี่เห็นไหมอะ นี่ความจริง ความจริงที่ปรากฏ ความจริงที่เรากำลังอยู่นับถืออยู่กับตอนนี้นะ หากถึงเราอย่าทำตัวของเรานะครับ ให้เสียชื่อ อย่าทำตัวของเรานะครับ นะ ออกจากศาสนาอิสลาม อยู่ในอิสลามเนี่ย พยายามศึกษา พยายามเล่าเรียน พยายามขวนขวายหาเรื่องราวที่แท้จริง เราจะได้มีอีหม่านและจะยำเกรงความตายในอาคิเราะห์ทันที นี่เห็นไหม แต่ศาสดานะครับ หลายอย่างที่นบีแหลงตั้งไว้ของเรื่องลับ ที่นบีไม่เคยส่องแลด้วยกับนะครับ จอโทรทัศน์ ที่นบีไม่เคยเห็นด้วยสองตาเอง แต่ท่านได้มาวายูจากอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ผู้ทรงดูแลเรา อัลลอฮ์รู้ดีว่าสิ่งที่ว่ามนุษย์ต้องทำอะไรบ้างนะครับ นั่นคือน้ำลายของหมานะครับ นะ แม้แต่นะครับ แมว น้ำลายของแมวถ้าศาสนาแรงว่าสะอาด ไม่มีเชื้อโรคเราสามารถจับต้องได้มันมาเลียไม่ต้องล้างอะไรไม่มีปัญหา นี่เห็นไหม เขาก็ทดลองเหมือนกันยุคสมัยนี้คนอยากที่เห็นกับสองตาว่าความจริงที่อิสลามแรงตั้งไว้นั้นเขาอยากที่ทดสอบ ก็ใช้ลักษณะแบบนี้แล้วมาซองเลยแล้วก็เอาไปเล่ในจอตัวทัศน์อะไรนะครับปรากฏว่า น้ำลายนั้นใสสะอาด มันไม่มีเชื้อโรค ไม่มีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวที่ลอยอยู่สะอาดแววมากนี่น้ำลายของแมวเห็นไหมอ่ะ ที่นบีแรงมาทั้งหมดนี้นั้นบ่งบอกว่าเป็นความจริง หาวันนี้เราเกิดมาอยู่ในศาสนาอิสลามเราอยากที่รู้เรื่องราวของศาสนาต้องเล่าเรียนพี่น้องเอ้ยอย่าอยู่เฉย เพราะความตายที่นบีแรงตั้งไว้นั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ที่เราเลขนี้ไม่พ้น แม้แต่คนที่อ่านคุตบะห์สักวันหนึ่งต้องตายเลยไปพบเหมือนกัน เราทุกคนในหนังเรื่องนี้สักวันหนึ่งต้องไปพบเหมือนกันก่อนที่ไปพบวันนั้นนั้นทำผือ ตัวใครตัวมันต้องเปลี่ยนพอหมดเลย นะครับ อย่าไปรับให้เขาทำ3 วัน 7 วันใส่40ใส่100อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นของที่ว่าให้เราไปชั่วคราวหรอกของจริงที่เรามีชีวิตเราทำด้วยตัวเอง เนี่ยเสบียงตัวนี้ อย่าลืมเป็นอังคาดนะครับต้องเตรียมพร้อมไว้ให้กับตัวเองพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือความจริงที่อันอิสลามบอกไว้ให้กับเราว่าเราเป็นคนหนึ่งอยู่ในศาสนาอิสลามนั้น เราอย่าละเลยการศึกษาการฟังเรื่องราวของศาสนาที่บ้านเราเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันถึงบ้านเราหมดแล้วมันอยู่ที่นิ้วของเราการสัมผัสของเราที่จะ แลที่จะนะครับฟังนะครับแต่ถ้าเราฟังมากเราก็จะได้ความรู้มากและเราก็จะได้เกรงกลัวมากที่สุดแต่ถ้าเราไม่เคยฟังเลยเขาสอนที่ไหนเราไม่สนใจเลยเสียงอาซานเราฟังมันก็เสียงดนตรีทั่วไปเสียงเพลงเมื่อเราฟังทั่วไปไม่ใช่ครับ น่าได้ยินเสียงอาซานละหมาดหาเวลายามาอา ยามาอานี่คือเป็นสิ่งที่ว่าบารักาต จะเกิดทำให้การงานของตนจะมีบารักาตริสกีเทบารักาตเทเพิ่มพูนนั้นด้วยกับการในเรารักษาละหมาดยามาอามายังสู่เราถึงเวลาละทิ้งงานก่อนเรามาละหมาดหาเวลาอย่าสัตว์นี่แหละมุสลิมที่รักษาตัวเองอยู่ในของแท้ที่แท้จริงพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้คุตบะห์ เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราได้ฟังมานะครับอะไรที่เป็นประโยชน์ที่เกิดเป็นความคิดที่ดีที่สุดของเราพยายามมองในแง่บวกนะครับในเรื่องศาสนาถ้าเรามองในแง่ลบ ชีวิตเราจะไม่เกิดขึ้นอีมาน นะครับ เราจะไม่ศรัทธา ไม่มีความอีหม่านเกิดขึ้น เรามาฟังคุตบะห์เดี๋ยวเราไปมันก็สูญเสีย เราต้องคิดให้มากกับชีวิตตัวเอง เพื่อก่อนจะความตายมาถึงกับเรานะครับ นะ วันนี้ผมพูดผิดพลาดไปคำไหนคุตบะห์นะครับ นะ ที่ไม่สุภาพ ที่ไม่ดีนะครับ นะ ขออีเซนและขอมาฟกันนะ ก็ขออัลลอฮฺตะอาลาให้กับผมและพี่น้องเรานะครับ มัสยิดบ้านทะเลเกาะกลางแห่งนี้นั้น มีสุขภาพแข็งแรง ได้เพิ่มพูนอีหม่าน และขออัลลอฮฺตะอาลาโปรดใส่ฮิดายาตให้พวกเราทุกคนนะครับ มีความรักตัวเองและตั้งใจที่จะรักในเรื่องฟังศาสนาให้มากที่สุดด้วยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งความตายมาถึงเรานะครับ ขออัลลอฮฺโปรดใส่ฮิดายาตให้เราทุกคนได้รักษาละหมาดห้าเวลา จนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างเลยเถิด อามีน ยาร็อบบัลอาลามีน أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه وما ربك بظلام للعبيد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.